นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูงาน นะครับ ที่ครูอันจะให้นักเรียนทำในสัปดาห์นี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ แบบนี้ตอนนี้คือรอ เน็ตโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ งานการเปลี่ยนฉากนะครับ ไม่ใช่ครับงานกระโดดครับ ตัวนี้ครับ ตั้งชื่อว่า jumping นะครับ นะครับ ในเนื้อเกมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ นะครับ กระโดดนะครับ ข้ามนะครับ อุปสรรคนะครับ จะเป็นพวกสัตว์นะครับ ที่มันเดินอยู่ในป่านะครับ
กดอะไรอะครับ เพราะอะไร
กระโดดนะครับ ข้ามนะครับ พวกสัตว์นะครับ อันนี้ตัวอะไรนะปลา ปักเป้าไหม นะครับผู้อ่านอาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับมันชื่อว่าปลาปักกระเป้าหรือปลาปักเป้านะครับ อันนี้คงจะเข้าใจนะครับ ในส่วนนี้นะครับนะครับ ก็ตัวอุปสรรคนะครับ หรือตัวที่มันเป็น สิ่งที่เราต้องข้ามนะครับ ก็จะมีนะครับ นกแก้วนะครับ มีตัวปลาปักเป้านะครับ มีตัวเม่นนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็ ต้องการให้มันกระโดดข้ามนะครับ โดยเรากดปุ่มตัว space bar ครับ นะครับ space bar อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ ตัวแท็บเล็ตหรือ iPad เราใช้ตัวไหนโดด นะครับ งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ มันก็จะมีโค้ดในการเขียนนะครับ ในการเขียนด้วย นะครับ ทีนี้เดี๋ยว นะครับ มาดูงานของขวัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ขวัญสร้างงานไว้ในนี้เยอะนะครับ แล้วก็เกมตัวนี้ด้วยครับ เกม Monkey นะครับ ก็คือเกมลิงเก็บกล้วยนะครับ เก็บกล้วย วิธีการเล่นก็คือหลบนะครับ หลบก้อนหินนะครับ แล้วก็ เก็บแต่กล้วยนะครับ ถ้าเกิดโดนก้อนหินเมื่อใดนะครับ เกมก็จะมีการหยุดนะครับ ทันทีนะครับ แต่ถ้าเก็บกล้วยได้นะครับ มันก็จะมีสกอร์ขึ้นมาให้ นะครับ นะครับ กล้วยจะหล่นมาจากข้างบนนะครับโดยการสุ่มนะ ว่า ของที่หล่นจากข้างบนนะครับมันจะมีทั้งก้อนหินแล้วก็มีทั้งกล้วยนะครับเราก็หลบ แต่กล้วยครับ ถ้าเก็บได้
ครูลองดูก้อนหินให้ดูหน่อยครับ
โอเคนี่ครับ โดนก้อนหินแล้วครับลิงหัวแตกแล้ว นะครับ
ก็คือมันจะหยุดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เนี่ยเกิดถ้าน้องนั้นสนใจจะลงแข่งนะโปรแกรม Scratch เนี่ยก่อนก็จะเอาเกมนี้ปรับยุกใช้นะครับ อาจจะเป็นตัวคนนะครับ แล้วก็หลบตัวไวรัสนะครับ แล้วก็จะมีตัวหลอดยาแคปซูลนะครับลงมาแล้วก็กินเฉพาะเก็บเฉพาะตัวยานะครับ ก็จะได้คะแนน <coughs> นะครับแต่พอถ้าเกิดน้องโดนตัวไวรัสนะครับที่เป็น นะครับตัวหนามโปรตีนนะครับตัวที่มันดูกลมๆครับ แล้วก็เกมก็หยุดอย่างเงี้ย นะครับครูก็จะเอาตัวนี้ไปประยุกต์นะครับให้นักเรียนทำนะครับแล้วก็ไปแข่งนะครับแล้วก็ติวให้ นะครับติวให้ นะครับโดยให้น้องไปฝึกเขียนโค้ดตัวนี้ให้ชำนาญนะครับ แต่โค้ดดูจะดูโค้ดไหมครับ นะครับ นี่ครับ โค้ดมันก็จะมีนะครับในส่วนของตัวลิงนะครับ นี่ครับ นะครับก็เขียนเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็โค้ด
ผมขอแคปโค้ดนี้ได้ไหมครับ
อ๋อจะเอาเหรอครับเดี๋ยววันส่งคลิปส่ง copy ลิงก์ไปให้ดีกว่า
มันจะดูโค้ดได้เหรอครับ
คือถ้าเกิดไปแข่งจริงๆอ่ะนะครับนักเรียนจะดูโค้ดไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นนักเรียนต้อง ทำเองนะครับให้เข้าใจนะครับ นักเรียนก็สามารถที่ทำได้นะครับ นะครับนี่โค้ด
ทำให้มันเป็นใหญ่ๆนะครับผมจะแคปโค้ด
โอเคครับถ้าใหญ่ไปนี่กลัวว่ามันจะไม่หมดนะครับ
ที่แบบใหญ่ๆให้เห็นแบบทุกโค้ดนะครับ
ให้เห็นทั้งหมดใช่ไหมครับตัวนี้เลยครับ โอเคนะครับ อันนี้การบังคับนะครับโดยการใช้ตัวลูกศรบังคับนะ ฉะนั้น ถ้าเกิด ควรแนะนำนะครับแนะนำว่าควรที่จะใช้ตัว โน้ตบุ๊ก หรือไม่ก็ตัว PC นะครับในการสร้างเกมตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการบังคับนะครับ ตัว key นะครับ key arrow นะครับก็คือตัวลูกศรบังคับทิศทางซ้ายขวาครับ นะครับ ทีนี้ตัวโค้ดใส่ที่ก้อนหินนะครับ นี่ครับ โค้ดที่เราเขียนใส่ในก้อนหินก็ แบบนี้แหละครับ ก็ต้องเข้าใจหลักการนะครับว่ามันต้องหล่นมาจากข้างบนเนี่ย นะครับ x นอนนะครับ y ตั้งนะครับแกน x คือแนวนอนครับ ครับแกน y คือแนวตั้งครับ เราก็มีการตั้งค่าตัวแกน y นะครับ แล้วก็ตัวกล้วยนะครับ ก็จะมีการสุ่มนะครับ นี่เขียนใช้เวลาเขียนนานนะครับตัวนี้ครับ นะครับ ทีนี้เดี๋ยว อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ งานชิ้นนี้เดี๋ยวก่อนค่อยมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอางาน ชิ้นนี้ไปดินะครับ ชิ้นนี้ก่อนดีกว่า นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปวิดีโอนะครับ การสร้างเกม กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ นักเรียนจะคุ้นๆนะครับ ที่เป็นตัวไดโนเสาร์ครับ ที่มันกระโดดข้ามกำแพงเอ้ยข้ามต้นกระบองเพชรนะครับ
ตอนที่เราไม่มีเน็ตหรือเปล่าครับ
นี่ก็ ใช่ใช่ ตอนที่มันสัญญาณไม่มีเน็ตนะครับ มันจะเป็นเหมือนตัวไดโนเสาร์ครับ วิ่งแล้วกระโดดข้ามตัวกระบองเพชรนะครับ แบบนั้นเลย นะครับ เดี๋ยวก่อน
ตอนที่เราเข้าGoogle Chrome แล้วก็เราไม่มีเน็ตใช่ไหมครับมันจะให้
ใช่ใช่เหมือนตอนที่น้องเข้าเรียนในห้องคอมพิวเตอร์นั่นไม่มีเน็ตนะครับ แล้วมันก็จะเป็นตัวไดโนเสาร์วิ่งครับ วิ่งกระโดดข้าม ต้นกระบองเพชร ประมาณนั้นเลย นะครับ นึกภาพออกนะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ งานชิ้นนี้เลย
ผมเคยเล่นครับ
เคยเล่นใช่ไหม
ผมยอมปิดเน็ตเล่นเลยครับ
อ๋อยอมปิดเน็ต
ผมอยากเล่นไม่รู้ว่าเป็นอะไรผมเลยปิดเน็ต
เพื่อจะเล่นเกมตัวไดโนเสาร์ข้ามใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเกมไดโนเสาร์กระโดดกัน เกมนี้เป็นเกมพื้นฐานอย่างง่าย
นี่เลยครับ
ซึ่งเราจะสามารถต่อยอดในเกมที่ยากกว่านี้ เดี๋ยวลองดูฮะไดโนเสาร์ทำหน้าที่กระโดดหลบ ลูกบอลเนี่ยจริงๆมันคือลูกส้ม แล้วก็ถ้าแตะเมื่อไหร่ก็คือแพ้ นี่คือตัวอย่างเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำเราเลือกตัวละครนะ ผมเลือกเป็นไดโนเสาร์ตัวนี้ท่ามันเยอะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราเลือกฉากหลังเป็นจูราสสิก แล้วก็เดี๋ยวเรา วางไดโนเสาร์ไว้ก่อนขณะวางเราดูตำแหน่งแล้วเราเลือก ผมเลือกส้ม เป็นลูกบอลเราปรับขนาดให้มันเล็กลงหน่อยมันใหญ่เกินเดี๋ยวมันจะโดนง่าย เราที่ดูที่ไดโนเสาร์เราจะมีท่าสองท่าแรกเนี่ยมันจะใช้ในท่ากระโดดส่วนท่าสุดท้ายจะเป็นเมื่อโดนลูกบอลนะฮะลองดูฮะเวลากระโดดหางจะชี้แล้วยกขานะครับ ผมจะใช้นี่เป็นท่ากระโดด เดี๋ยวเรามาเริ่มฮะถ้าคลิกที่ธงเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนคลิกที่ธงแล้วหลังจากนั้นการกระโดดก็คือการขึ้นลงฮะเราก็เลือกตัวนี้มันจะมี เราเคลื่อนไปที่ตำแหน่งที่ควรจะเป็นก่อนนะเราจะวางไดโนเสาร์ไว้ที่นี้ก่อนเผื่อเรามันจะเลื่อนไปที่อื่น แล้วก็เปลี่ยน costume เราเลือก costume เป็นท่าแรกยืนเฉยๆ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำเรื่องการกระโดด เราก็ใช้อีเวนต์กระโดดนะฮะการกระโดดนะฮะเราใช้เปลี่ยนในแกน
เขาทำเร็วจังเลยอะครับ
y
ตามไม่ทัน
ที่กระโดดขึ้น เราก็ใช้ loop ซ้อนไป ฉะนั้นมันจะเคลื่อนไปประมาณ100 จุดนะฮะ เราใส่ใน loop
รีบ
นักเรียน
แล้ว
ไปไหน
ดูไปก่อน
เดี๋ยวลอง
อะครับ
ก็ได้นะครับไม่
คลิกดูฮะ
อย่าทำตาม
เป็นไรครับ นักเรียนดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปวิดีโอไปให้ด้วยครับ
ถ้าเราคลิกตรงนี้หรือว่ากด spacebar ก็ได้ฮะมันก็จะกระโดดปื๊ด เหาะลอยไปเรื่อยฮะเดี๋ยวเราต้องมีกระโดดลงเนี่ยผม copy ออกมาแล้วก็เปลี่ยนกระโดดเป็นติดลบเป็นลง แต่เดี๋ยวเอาไดโนเสาร์กลับมาวางที่เดิมก่อน ก็ไปคลิกข้างบนก็ได้ฮะข้างบนไปตรงไปที่ x y กลับมาที่เดิมแล้ว หลังจากนั้นลองกดตรงนี้เล่นก็ได้หรือลอง space bar space bar ก็ทำงานได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวต่อไประวัง ลูกส้มก่อนนะเราจะวิ่งลูกส้มจากด้านขวามือเนี่ย ให้เริ่มต้นแล้วก็วิ่งจากขวามาซ้ายวางลูกส้มก่อนกำหนดตำแหน่งลูกส้มก่อนไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะวางนิดนึงเอาใหม่เอาใหม่ผมไว้ตรงนี้ แล้วก็ส้มวางที่ตำแหน่งนี้นะครับ มันจะเซตตำแหน่งให้ แล้วเราจะวิ่งส้มจะวิ่งมาตรงนี้ เราใช้เหินไปที่นะฮะ เหินไปที่ตำแหน่งนี้เซตตำแหน่งที่เหินแล้วก็เอาที่เหินออกมาเลยครับ ก็จะได้ตำแหน่งที่ต้องการ หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่ลูปนะให้มันวนซ้ำไม่รู้จบลองกดให้มันทำงานดูเห็นไหมฮะมันก็วนแล้วก็ไปปรากฏด้านขวามือใหม่แล้วก็วนกลับมาเรื่อยๆไปคลิกที่ธงนะพอเกิดคลิกธงเดี๋ยวมันจะทำงานเอง เดี๋ยวลองดูฮะ เดี๋ยวผมจะสุ่มวิธีการออกมานิดนึง เพราะบางทีมันออกมาแล้ว แหมออกมาเป็นความเร็วเท่าเดิมตลอดมันก็ดูน่าเบื่อ เดี๋ยวผมวางตรงนี้ ปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวนะฮะรู้สึกว่า จะวางผิดที่ เดี๋ยวผมจะสุ่มรอว่ามันควรจะยังไง stop ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอย้ายที่ก่อน มันต้องไว้ในลูปฮะวางอย่างนี้แล้วเริ่ม เซตตำแหน่งแล้วก็วนลูป เริ่มนะครับ เอ๊ะทำไมไปปะติดอย่างนั้นเพราะมันรอฮะมันรอตามเวลา1 ถึง 4 วินาที มันก็จะรอ1วินาทีเนาะ2วินาที3วินาที4วินาทีก็ได้ แต่ว่า เนื่องจากเรายังเห็นมันอยู่เราซ่อนมันก่อน เราควรจะซ่อนมันก่อนแล้วเมื่อไหร่เตรียมพร้อมที่จะวิ่งมาค่อยแสดงออกมา ให้มันเริ่มนะฮะฟืด หายไปฟืดรอแป๊บนึง อันนี้สุ่มการออกมา มันก็จะดูซับซ้อนขึ้นนิดนึงทำให้คนเล่นคาดเดาไม่ได้นะฮะถ้าคาดเดาได้มันก็ง่ายนิดนึง เราเปลี่ยนอีกความเร็ว ผมสุ่มความเร็วระหว่าง1วิถึง3วิฮะมันจะเหินด้วยความเร็ว ไปอีกข้างหนึ่งภายใน1วิภายใน2วิหรือภายใน3วิ ก็จะได้ลูกบอลที่วิ่งด้วยจังหวะที่ต่างกันให้ยากขึ้นนิดนึง ต่อไปลองดูนะถ้าเรากระโดดหลบจะกระโดดแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องทำเพิ่มก็คือเราจะต้อง ถ้าไดโนเสาร์มันแตะลูกบอลเนี่ยก็คือจบเกมต้องทำยังไงดี มันจะมี ให้มันรอจนกระทั่ง ไอ้ตัวเนี้ยไดโนเสาร์เนี่ยมันแตะกับลูกบอลเนี่ยแตะ orange นะแตะส้ม แล้วก็ให้มันเลือกหยุดทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยน costume เนี่ยฮะเปลี่ยนให้มันเป็นไดโนเสาร์ร้องจากฮะ แล้วก็ตอนไดโนเสาร์กระโดดเดี๋ยวผมมีท่ากระโดดก่อน ตอนกระโดดให้ยกขายกหาง แล้วก็พอตกถึงพื้นก็กลับเป็นท่าเดิมเดี๋ยวลองดูฮะท่าที่เราเซตเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นส่วน งด เขาเรียกอะไรตกแต่งนะ ลูกบอลมารอแป๊บหนึ่งมาแล้วกระโดดหลบ หลบไม่พ้นชนเนี่ยไดโนเสาร์ร้องจาก ก็ได้เกมอย่างที่เราต้องการแล้วนะฮะแต่มันก็จะมีส่วนที่ปรับปรุงนะ เช่น เพิ่มเสียงตอนนี้มันมีเสียงป๊อป แล้วตอนกระโดดกระโดดตังป๊อกป๊อกแต่ว่าอันนี้ผมอัดเสียงแล้วเพลินเสียงจากลำโพงวิ่งย้อนเข้าไปมันจะดัง ป๊อกป๊อกเป็น2รอบนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดแพ้ก็ให้พูดว่าแพ้แล้วจ้าแค่นี้แหละครับ ก็ดูเป็นเกมขึ้นหน่อย ก็สิ่งที่ต้องทำเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือเราต้องทำเรื่องคะแนนเนี่ยเราจะนับคะแนนยังไงก็ ในเกมนี้ผมก็ตั้งกติกาว่าถ้าเกิดเราก็ลูกบอลเนี่ย มันหลบพ้นไปเนี่ย ผมจะให้นับ1คะแนน แต่ว่าถ้าชนก็คือแพ้เลยก็คือจะดูว่าเราสามารถจะอยู่ได้นานแค่ไหนสิ่งที่ต้องทำก็คือ อ๋อเดี๋ยวเพิ่มความซับซ้อนเพิ่มเป็น2ลูกโทษนะลืมเลยต้องเพิ่มเป็น2ลูก เราจะเพิ่มส้มเป็น2ลูกแต่ว่ามันไม่ work ฮะวิธีนี้เพราะว่าเราจะต้องไป เซตค่าวุ่นวายเราใช้วิธีการโคลนเนี่ยเราโคลนออกมาเป็น2ลูกแล้วก็เมื่อโคลนออกมาเนี่ยมันจะใช้โค้ดเดียวกันเลยฉะนั้นเราเซตว่า ตอนเริ่มต้นส้มเนี่ยโคลนออกมาเราจะได้ สิ่งที่เป็นตัวส้มเหมือนกัน2อันเลยมีลักษณะเหมือนกันฉะนั้นไดโนเสาร์ดักการชนเนี่ย มันก็จะเป็นตัวเดียวกันเพราะว่าถ้าเราใช้วิธีการ copy ออกมาเป็น2อันเนี่ยมันจะเป็นคนละชื่อกัน อันนี้ยังเป็น มี orange 2ลูกแล้วก็เป็นชื่อเดียวกันด้วย แล้วก็เดี๋ยวทั้ง2ลูกเนี่ยผมต้องมีการสุ่มนิดหน่อย โทษนะนี้ผิดเราจะต้องไปสุ่มว่า จริงมันสุ่มมาอยู่แล้วไม่ต้องใส่เพิ่ม เราก็จะมีลูกวิ่งเร็ววิ่งช้าแล้วก็ออกมาไม่พร้อมกันมันก็จะมีจังหวะต่างๆอันนี้มันก็ดูซับซ้อนขึ้นมานะฮะ ที่เหลือเดี๋ยวเป็นคะแนนเราก็ไปสร้างตัวแปรไปดูที่หมวดหมู่ของตัวแปรด้านซ้ายส้มเนี่ยเราสร้างตัวแปรเดี๋ยวผมเลือกจะเป็นตัวแปรแบบ global นะฮะก็คือทุก sprite เห็น ตอนนี้ชื่อว่า score ฉะนั้นไม่ว่า sprite ไหนก็สามารถเช็คได้ ฉะนั้นผมมาดูที่ตัวส้มแล้วกันถ้าส้มมันสามารถ ผ่านได้1ลูกก็บวก1คะแนนไปฉะนั้นโคลนแต่ละอันของผมนะฮะก็จะนับคะแนนผมก็เพิ่มคะแนนส้มขึ้นไป1นะฮะ แล้วพอหลังจากนั้นก็ตอนแรก reset เป็น0ก่อนถ้ากระโดดข้ามก็ผ่าน แต่ว่าถ้าชนก็ตาย ฉะนั้นก็ ดูว่าใครสามารถหลบส้มได้มากที่สุดนะอันนี้ก็คือความยากจริงๆยังมีการ ทำได้อีกหลายอย่างให้เราเพิ่มลงไปเดี๋ยววันนี้ขอจบประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับวิธีการทำง่ายๆเราสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้กว่านี้ครับ
ยากจังเลยอะครับ
เมื่อกี้มีเสียงนะครับ มีเสียงบ่นว่าอุ้ย คลิปวิดีโอตัวนี้เขาสอนเร็วไปนะครับ พูดเร็วไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะก่อนเดี๋ยวอันก็จะโยนคลิปวิดีโอตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ก่อนก็อัดคลิปไปแล้วด้วยนะครับ เพื่อว่าที่จะ ให้น้องได้ดูย้อนหลังนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ เพราะคนที่สอนนี่เขาเก่งแล้วครับเขาเข้าใจกระบวนการนะครับ หลักการนะครับ แต่เราเนี่ยยังเพิ่งเริ่มทำ นะครับ อาจจะไม่รู้ว่า มันต้องเริ่มยังไงก่อน นะครับ ตอนนี้มาสอนที่บ้านครับ เสียงมันก็อาจจะมีเสียง <laughs> นก <laughs> เสียงนกร้องตลอดเลยนะครับ ได้ยินชัดเจนนะเสียงนกนะครับ นะครับ แต่ว่ากระบวนการวิธีการนะครับ การเขียนโค้ดยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้หูฟัง ครับ ขออนุญาตเสียบหูฟังนะครับ ป้องกันเสียงรบกวนนะครับโอเคนะครับ
ครับ
ครับผม นะครับแต่ขวัญอยาก
ครูส่งลิงก์คลิปนั้นมาในกลุ่มได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวอันส่งคลิปไปให้นะครับ แต่อยากให้น้องเข้าใจเรื่องหลักการนะครับ ของการเขียนนะครับ การเขียนโค้ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกน x แกน y นะครับ แล้วก็การ random การสุ่มนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนตัว next costume นะครับ กระบวนการทุกอย่างเนี้ยเราสามารถที่จะเอาประยุกต์ใช้ แบบไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะคิดนะครับ เหมือนเมื่อกี้เกมที่เขาเอามาสอนนะครับก่อนก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นตัวที่เป็นเด็กนะครับ ข้ามตัวสัตว์นะครับ คืองานชิ้นนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ความรู้ทั้งหมดเลยที่เรียนมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง นะครับ สร้างตัวละคร เปลี่ยนตัวละคร ทำตัวคะแนนนะครับ ขึ้นมานะครับ นะครับ แต่ของอย่างนี้มันต้องฝึกนะครับ ต้องฝึกฝนนะครับ เพราะลองฝึกทำมันจะได้เจอปัญหานะครับ นักเรียนจะได้หาวิธีการแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เคยได้ลองฝึกเลยนะครับ ไม่เคยได้เจอ กับงานชิ้นมันยากๆนะครับ นักเรียนก็จะไม่สามารถที่จะแก้ไขงานได้ นะครับ เดี๋ยว